ต้องปล่อยนะ เพื่อนผมไปไหน มาดิ มาดิ ไหว ไหวตาย ไหวชิว โอ้ช็อตนี้เกิน ไหวชิวไหวชิว เอา flicker ตีผมดิ ตีดิ ตีดิ ตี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  สวย มาดิครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น support นะทุกคน มาครับไอเทมรูปร่างใส่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ มาครับ Mina นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แก้ทางตัวที่แบบตีเร็วได้ดีมากๆนะทุกคน มาครับ game นี้อยู่ใน rank Overlord ยี่สิบ ดาวนะ บอกเลยว่าตึงแน่นอนนะทุกคน ชีตชีต <laughs> โอเคร้านนี้ combo เดี๋ยว carry เอามัน อืมอย่า เดี๋ยวพี่แพนด้า แต่ผมจะ flick แล้วก็ดึงนะ นี่ไง อืม ไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรทุกคน ถือว่าเราทำดีแล้วนะ <laughs> ซาต้ามา flicker นะ กลับไปรีก่อน โอเค
Been defeated.
อืม ไม่โดนนะ ทำไมมังกรนะทุกคน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ป่าเราอยู่ไหนเนี่ย
Dragon and Slayer have appeared.
ป่าเราอยู่ล่างแต่เจ็บอยู่ โอ้โหลาตาย่า ฉีดไม่โดนเลยเหรอเพื่อน หมามันเป็นไรนะ
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตาย ที่จะก้าวข้ามมันไปได้
อืม ดึงไม่โดน โอเคเพื่อนเราตีมังกรอยู่นะ
Dragon has been defeated.
ปล่อยไปก่อนทุกคน ลายมังกรถือว่าคุ้มนะต้นเกม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ฉีดได้ด้วย
skill ultimate พร้อมแล้ว
มาให้มันบินให้มันบิน อย่าลิงก์กับผม บินอะไรผมใบ้นะสวยจัดไปไหนเราดึงสองสยองกึ่มไปดิจังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าตายเซนิเทียมา
Double kill.
ถอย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 
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้าง
อืมมันแลกเลือดนะทุกคน สวย มาสายอย่าเพิ่งหลุดได้ไหม มาครับ ตอนนี้ต้นเกม ห้าหนึ่ง นะถือว่าเราเปิดเกมได้ดีกว่า
หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว
ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน ไม่แล้วไม่แล้ว สวย
Defeated an enemy.
หายไปเลยเหรอถ้าผมได้คิวเหรอ มาเร็วกันต่อ เดี๋ยวผมต้องไปดู carry ผมสนิทเทียหายนะตอนนี้ ได้ล้างมันแล้ว โอเคผมได้อยู่นะ ไม่ใช่ล้างที่ได้ ไอเทมซับนะ
ตัวติดกันไปซะ
ไม่แล้ว ไหวชิวหนีไปไหนแล้ว มันหนีไปแล้วเอาป้อมกันนะเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อื้อหือโดนมันบินว่ะไม่ไหว สวยเพื่อน
Your team has destroyed a
มาลุยกันต่อ
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว ป้อมเลนมังกรของเรา
ต้องปล่อยนะ
Tower has been destroyed. Shut down.
เพื่อนผมไปไหน มาดิ
ไม่ได้หรอกนะ
มาดิ ไหว
Enemy has been defeated.
ไหวตาย ไหวชิวโอ้ช็อตนี้เกินช็อตนี้เกิน
ป้อมเลน Dark ของเรา
มีหน้าเกินไปช็อตนี้ โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตาย นี่คือพลังของ มีนาโคตรโกง
Has destroyed a tower.
เพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้นที่จะก้าวข้าม
ไม่ได้ว่ะ อื้อหือเพื่อน
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
มาช้าไปเพื่อน แล้วยังไง แล้วยังไงแพนด้ายำกระหม่อมไปหนึ่งที สวย
Bloodbath.
ย้ายซาต้าบินนะล่วงสองนะ มาลุยกันต่อทุกคนรวมตัว
รวมตัว
ยำกระหม่อม ได้ไหม ไม่นะ
An ally has been defeated.
โอ้โหเพื่อน
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระ
เล่นได้เล่นได้
You have defeated an enemy.
มา เล่นได้ มาดีครับ ไหวชิวไหวชิว ไหวชิว เล่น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  มัน flicker ไปแล้ว <laughs> โอ
An ally has been defeated.
เค เอาแรกนี่
An enemy has been defeated.
หว่า โอ้โห
Dragon and Slayer have evolved.
เดี๋ยวซาต้า
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down.
มาได้เล่นปะล่ะ <laughs> สู้นะ โอเค ไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower.
มา
รวมตัว
ฟินิกผม โอเค เอาดักได้นะโจมตีเลย
โจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห เพื่อน
Defeated.
โอเคมีมีฟิกนะ มีฟิก นี่ไง ใบหมดแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่โอ้โห ผมโดนสะเก็ดอะไรครับเนี่ย
You have been defeated.
สวย
Down.
Holy Dragon has been defeated.
อื ม มา ต้องปิดนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
จะไปไหน
เอามันเอามัน สวย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หืมรวบสามแล้ว สวยชีส ได้สอง
You have been defeated.
ลาฟินิก
Down.
ฟินิกไปแล้ว
Double kill.
<laughs> เอาจริงดิ มาเริ่มกันใหม่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม ยายายา ไหวชิวไหวชิว เอา flicker
ลุยแล้วนะ
ตีผมดิ ตีดิ
You have defeated an enemy.
ตีดิ โจมตีมาสิ ไหวชิว ตายปะน่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โหเพื่อน สุก้ามาว่ะแต่ว่าผมต้องปล่อยป้อมว่ะ
ป้อมเลน กลางของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว
ต้องปล่อยนะ อือหือแล้วเพื่อนเอา
Your tower has been destroyed.
dark อยู่ แล้วเพื่อนเอา dark ให้อยู่
Dark Slayer
สวย
โหดเกิน
has been defeated.
ข้าสัมผัส รวมตัว กำลังสู่ชีพ
ไหวชิวไหวชิว เดี๋ยวนะแพนด้า
An ally has been defeated.
โอ้โหเพื่อนผมเกิดอะไรขึ้น
Enemy onslaught. Enemy double kill.
เกินค่าผู้นั้นต้องตาย
An ally has been defeated.
ไม่ไหวว่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่ะแล้วทำไมไม่ปล่อยกลาง
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เร็วกันใหม่ตอนนี้ตายไปห้าแล้ว
โจมตี
ตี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  สวย
An enemy has been defeated.
มาดิครับ
You have defeated an enemy.
ซาตรงซาต้าอะไรอ่ะสวยจบปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
จบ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 ไปเล่นแล้ว
Your team has destroyed a tower.
สวยฟินิกเอามันเอามัน
Enemy legendary.
มาดิมาตีดิฟอร์เรน ตวาดดาบไปอีกทีนึง
Down. Your team has destroyed a tower.
โอเค เหลือตัวเดียว ใบแล้วใบแล้วใบแล้ว จบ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 
An enemy has been defeated.
โอ้ เกือบไม่รอด
Victory!
โอ้โห เอ็ม วี พี เอาจัด
เยี่ยม
โอเคครับ สกอร์รวม ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม นะทุกคน สกอร์เรา หก ห้าสิบห้า นะ ไอเทมก็ประมาณนี้นะทุกคน ส่วน damage เราทำไปทั้งหมด ยี่สิบสาม เปอร์นะ teamfight เนี่ย แปดสิบสี่ เปอร์ รับ damage สามสิบสอง เปอร์นะทุกคน ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mina support ของผมนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ